เออผมอยู่ข้างหลังอยู่นี่อยู่นี่มีอะไรเหรอพี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เป็นไงน้อง
เดี๋ยว
นมนะ
น้องกินดีน้องอร่อยนะ
ขนม ขนมนม เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยผมอยากกินพอดีเลย
หนมหนมน้องหนม
หนมหน้า
ขนมนี้น่ากินนะเนี่ย
มา
หนมนะ
นม
เอ้
นมนม
ยมา
เหี้ยน้อง
นม
กูโดน
นะ
นะ
ไม่
จบแล้วน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันทำพี่มันทำพี่ไม่ได้มันทำน้องแทนเลย
อ่าตายเลย
ฟินจัง
อย่าให้เผลอด้วย
เรื่องเสือ
จบแล้ว
ไม่เผลอกันแหละ โอ้ปูหายตัว
เฮ้ยช้าก่อน ขอจบสวย ปาดหนอง <laughs> ไปละ
แตก
ว้า ตัวสลายเลย เฮ้ยผมได้อะไรมาเนี่ย
ไหนว่าขอคราฟแป๊บ
เฮ้ยผมได้อะไรมา
อ๋อเนี่ยเหรอ สามเหลี่ยมสีดำ
ผมได้แผ่น
ใครต่อยดากวะ
ผมได้แผ่นเวียนซอมบี้มาหนานี้ ได้อะไรมาเนี่ย
เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งคราฟกูลืมไปมีคนแม่งไอ้นี่อยู่ วันช็อตอยู่
เก็บของ
ลาก่อนพี่กบ
เดี๋ยวครับคราฟอยู่
กูโกยละ
ครับคราฟอยู่ของหาย
โกยละไม่อยู่ละ เฮ้ยรอดวะว้ารอดก็มาแล้วว่ะ
หายตัว
เหี้ย
เราพูดเฮ้ยรอดมาเรียบร้อยตัวระเบิดเลยได้แชได้ซุปเปอร์แชมพู
กูไม่รู้กูคุณความดี กูชอบตัว แอสขาว
อะไรวันนี้อ่ะนึกว่ารอดก็ไม่รอดอยู่ดี
ไอ้กูได้โน้ตสีชมพูมาสามอันใครเอาบ้างใครจะเอาไปค้าอะไรเปล่าโน้ตสีชมพู
ไม่รอด
ผมไม่ต้องการหรอก
มันทำอะไรได้
เอาไปทำมิกูไงเอาเปล่าพี่ให้
โอ้กูมีแล้ว มาให้โอปอล
ไม่เป็นไรพี่โนโนผมผมผมฟาร์มได้พี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้ผมขาดแค่ไม้อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
เอาเปล่า
กลัวมันก็ตีแตกเหมือนกันเนี่ย
ไม่พี่ให้
ผมกลัวตีแตกอยู่ผมผมเดี๋ยวผมค่อยตีดีกว่าตอนนี้ผมผมยังใช้ใช้อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยทีเดียว
โอ้ยดวงเฮียจังวะ เผลอๆการันตีอะเนี่ย โอ้ my god
<laughs> โดนแน่ไม่รอดหรอก
เฮียอะไรเนี่ย
กูพู
จอน
กูพูด
โอ้ย มันจะเฮียการันตีเลยอาร์มเว้ย เพราะมึงอ่ะมึงเกย์ใส่ด่ากูว่ามึงคนเดียว
What
เกี่ยวเหี้ย
เวน
เดี๋ยวอะไรเนี่ยพี่ พี่พาพาไปเรื่อย <laughs> พี่อย่าพาสิ
มึงแบบ
กูโทษแม่งทุกอย่างไอ้เหี้ย
มึงไม่มึงโทษทุกอย่าง
กูโทษแม่งทุกอย่าง
โทษตัวเองไอ้เหี้ย
พี่อย่าพาสิพี่
เหี้ยกูโทษทุกอย่าง กูไม่สนแล้วทั้งนั้นกูเป็น villain ไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นวิลเลนแล้วเหรอ
เป็น villain ไอ้สัตว์
เดียว
ทำไมพี่ไม่เป็นวิจิลันเต้เป็นไอแอมแบ็กแมนเลยด้วย
อยู่ไม่สนพี่จะเป็นจิกกะกิเหลี่ยมดำไอ้เหี้ยกลัวจังเฮ้ยดากดำเลยน้องเฮ้ยพี่ไม่ได้ดากดำ
จริง
จริงเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์มานี่ดีมานี่ดี
เฮียอะไรกูวางยาแล้วสัตว์หากูไม่เจอหรอกไอ้เฮีย
ไอ้กูขอกูขออาร์มกูขอกูขออาร์มกูขอ
ตัว เฮียอะไร
กูขอ กูขอเร็วไปไหน
มึงหากูเจอ
มานี่ดี
มึงหากูเจอมึงหา
เอาเจ๊เหี้ยกูเห็นอยู่ดากดำลอยได้อะดำดำอะ
มึงมีมึงคิดไปเองเฮียเขาเตรียมตัวแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่กลัวกูไอ้นี่กลัวก
มาเลยูเจนรับที่เดิมน้องเจนรับที่เดิมเกาะมิกุสามสิบวิ
เชี่ยงมาดิอ่าไปแต่กูขอครั้งหนึ่ง
เอ้าที่เดิมเฉยเลยนึกว่าเปลี่ยนที่ใหม่แล้ว
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งอามเลย ครั้งหนึ่งเร็ว
ไหนมึงไม่ใช้อะซองยินอูมึงอะ
กูยังไม่ได้ครับกูกลัวโดนฆ่าไอ้
<laughs>
กูก็จังหวะจังหวะถือของไงไอ้เหี้ยไอ้น้องมันเล็งกูอะน้องอยู่ในดิสเนี่ยที่ไม่พูดน่ะมันเล็งกู
เบียร์ target lock on
กูไม่รู้จะฆ่ากูหรือเปล่า
โดน target นะพี่
คือน้องก็ไม่พูด
พี่โดน target นะ
แบบจ้องกูเลยอ่ะจ้องจ้องกูแล้วพิมพ์ว่าดากดำอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดว่าไงอ่ะ
เออดัก เลยน้องหยุดเวลาตีมันเลยทีหลังอ่ะ
ม
อย่าไปบอก
ึงคิดว่าไงวะ
อย่าบอกให้มันรู้
เอ้ย
มึงคิดว่าไงวะจ้องกูแล้วบอกว่าดากดำอ่ะ
ก็
ทีหลังอย่าพิมพ์ให้กบรู้นะข้ามเลย
คิดว่าไงวะ
จะตายผมว่าขำจะตาย
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูกลัวได้ไงวะ
เอ้ยเราก็จะตายเพราะขำนี่แหละไม่ได้ไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอก
ยืนตันเลยไอ้เหี้ย
เออวงเออถ้าผมถ้าผมเอามิกูมาด้วยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวงวงไอดอลอะ
แน่นอนน่ามันน่าจะมีไอนะ
โอ้ยอย่าเลยอย่ามีเลย
เอามาทำอะไร
ร้องทั้งวันน่ะ
โดนแทงนะคอนเนชั่นโดนแทงท้อง
เฮ้ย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 
ทำแน่ทำแน่แน่ไม่รอดหรอก
ท่านแทงท้องอ่ะยิ่งกว่าซองอูแทงด่างเมื่อกี้แหละไอ้เหี้ย
เออจุกเสียดแน่นท้องอะพี่จุกจุก
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่พูดพูดจาไอ้สัตว์มึงระวังนะเฮียระวังกูนะเฮียดิ
ตามความเร็วของซองยูไม่ทันหรอกถ้ากูเปลี่ยนเป็นขาขาตะเกียบเมื่อไหร่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยขา
มึงจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำมือตา
ขาตะเกียบ
ป่าตะเกียบเฮียอะไรสัตว์
จะตาย
ขาตะเกียบแขนตะเกียบกูเครื่องฮาคิมึงมองไม่เห็นหรอกมึงไม่รู้หรอกคืออะไรลอยอยู่
อ่าพี่กบเข้ามาแล้วรู้เลยมีอะไรแทะเขาต้องมีอะไรแปลกๆมาแน่นอนเลย
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหคำพูดโอเค
มีแค่ตรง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 อ่ะ
ไม่เอาตุกตุกตุกมา
มึงหากูไม่เจออะไรเฮียแค่ตรงตรงโง่ๆนั่นน่ะ
มึงคุยแล้วไอ้สัตว์มึงออกมาดิงอมา มันเฮียอะไร
บอกแล้วไอ้
three
เฮียอะไรมึงอยู่ใน
อะไร
safe zone ไอ้สัตว์อ่ะ
two
เฮีย
กูท้ามึงไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่ง
ได้มาไอ้สัตว์
โอ้โห
มาไอ้สัตว์ออกมา อ่า
เอ้าโอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วโดนระเบิดอีกแล้วเอ้ยคัดซีด้วยเราเนี้ยเย่แล้ว
อะไร ไอ้เฮียกูก็กูอาน้อยมันขายเท่าไหร่วะไอ้
โอ้ย anos นี่หว่า นี่มันเอกอาเป็น anos นี่นะดิ เออเจริญพร
เหี้ยมันรีเซ็ตโลกน้อง
โอ้โหท่าแม่งก็เวอร์อะ
มันรีมันก็ อุ้ยเหี้ยเสียตั้งโซ่เสียค่าหัวโคตรเยอะเลยสัตว์มันอยู่นอกอาณาเขต
ค่าค่าหัว เกมนี่ผมไม่สนใจอะไม่เหมือนกับ
My God
Blox Fruits ที่มันจะได้อะไรอะไรพิเศษอะไรเหมือนกับ
อ้าวไอ้นี่ต่อเนื่อง
Blox Fruits เอากูโดนอีกแล้วกูหนีเลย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 หนีเลยหนีเลยไอ้บ้า
ดูดิ อ๋อไอ้
หยุดนะเว้ยอานอส
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะ
anos กับ กับไอ้ชาโดเนี่ยหยุดดิ เดี๋ยวกูเล่นด้วยว่ะ เดี๋ยวรอกูก่อนเรากลับไปโลกหนึ่งก่อนที่กูเล่นด้วยเลย อยากเล่น
ไม่ไหวแล้วกูเอาไปเอาเอา
อยากเล่นแล้วเว้ยแล้วประตูเกิดไงแล้วประตูเกิดตอนช่วงแบบพวกนี้บ้าพลัง
เดี๋ยวกูออกไปทำซอมมินูก่อน ซอมแมนดูก่อน
เอ๊ะมันอยู่ก่อนไหนวะไม่ใช่ก่อนหนึ่งนะก่อนหนึ่งเข้าไม่ได้นะโดนระเบิดเนี่ย
เลยเลย
หายตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเซิร์ฟวีก่อนเดี๋ยวโดนฆ่า
เจสิคิตู
โลกหนึ่งมีอะไรที่ต้องหาไหมผมไม่มีละ
โอ้ยคน
มันใช่สามอย่างใช่ป่ะ
คนตัวแดง ฉันมาหาแล้ว
ใช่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 
มีมีดมีดเงาใช่ป่ะใบมีดเงา
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนะเอเอที่มันมีเอที่มันมีนี่นี่หว่าไอ้ระเบิดตัวเองเปล่าวะ
เอ
เงาหัวใจเงา ใจดำอ่ะ
มีด จะดำไม่ใช่ดากดำนะไอ้เหี้ย
<laughs> หนักทำอีกแล้วเหรอ
เออหัวใจดำ ก็เกินในผมมึงก็เกย์เกินเรื่อง
ไอ้เหี้ยก็น้องมันบอกกูดากดำอ่ะกูถามมึงไงว่าใช้ของอะไรบ้างน้องมันพิมพ์ว่าดากดำอ่ะมึงคิดว่าไงวะไอ้
ฮัลโหล
น้องเขาเล็งกดมันเลยเฮียเขาเห็นกำลังจะไปคราฟไงกำลังกดเอาของมากดชาโดเลย
เหี้ย แล้วยืนแล้วยืนจ้องหน้ากูอะแล้วก็พิมพ์อ่ะเครื่องหมายอ่ะเป็นพิมพ์อ่ะ
คือจังหวะ
<laughs> พิมพ์ใส่กูว่าดากดำอ่ะ ไอ้เหี้ยของแท้
เฮ้ย เปิดลูกตาอย่าบอกนะโอ้ยกลางอาณาเขต โกโจ
กูรอกู
อุ้ยเหี้ยโหดว่ะ
โอ้โอ้ย
My God
โอ้ยคนหนึ่งอะตอมิกโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย
Oh my God Oh my God
สายตาดู
เหี้ยมันมีผลล่องหนป่าวะ
มองไม่ โอ้ยอีกิตโดนตบก้นโอ้ยอีกิตตายเลยเอาไม่
กูอยากได้ที่มันล่องหนแล้วมันคอมโบได้อะ
จะลงดำ
ตายโถ่เอ้ย
มันมันล่องหนได้แต่มันกดใช้ skill อื่นไม่ได้เหี้ยกูท้อ
เฮ้ย ทำไมท่าท่ามวยไทย วี สามมันมันกดได้รัวๆเลยอะ เฮ้ยไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะ คนไปอ่ะ
บอลอยู่ไหนอ่ะ
ผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟวีพี่อ๋ออ๋ออ๋อพี่พี่อ๋อพี่เข้าเซิร์ฟมาแล้วผมโอเคผมตีดันเสร็จละ
เอออยู่ไหน ฟาร์มอยู่อะ ไหนวะ
เออผมอยู่ข้างหลังอยู่นี่อยู่นี่มีอะไรเหรอพี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เป็นไงน้อง
เดี๋ยว
นมนะ
น้องกิตตีน้องอร่อยนะ
ขนม เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยผมอยากกินพอดีเลย
หนมหนมน้องหนม
หนมหน้า
ขนมนี้น่า
มา
โดนหนมนะ
กินนะเนี่ย
นม
เอ้
นมนม
ยมา
เหี้ยน้องหนม
นม
กูโดน
นะ
นะ
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันทำพี่มันทำพี่ไม่ได้มันทำน้องแทนเลย
อ่าตายเลย
ฟินจัง
โอ้ยหนมนะ
โอ้ฟินสุดๆไปเลย
มันนี่เลย ไว้ผมปากคอหน่อยดิก็ความแก้แค้นมันนี่มา นี่เลย
กดเอฟไปดู
ไม่ให้ปาด
มัน
หนี
เฮ้ยขี้โกงเลย มาเอาเดี๋ยวผมจะใช้มอเตอร์ไซค์ชนหน่อยเหมือนไส้ปกติเลย อ้าว
หนีเราหมดเลย ให้ทายว่าอยู่ไหน
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
ฟูกา
ไปไหนแล้ววะ
ไม่บอก
ระเบิดเดี๋ยวก็รู้เองอะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เนี่ย มันต้องโดนสักคนแล้ววะอ้าว มันโดนคนอื่นนะแต่ไม่โดนพี่กบอ่ะ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ย
ในเข้าไปด้านหลังเนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมจับตัวพี่กบไม่ได้ไม่นีะง่า
หน
จับตัวพี่กบไม่ได้ตัว
น้องทำแบบพี่ไม่ได้แล้ว
no ไม่จริง สเกลเลย แต่งั้นกูไม่โดนหนมนาแล้วบ๊ายบาย แย่จัด
โดนไปแล้วอืมต่อไปต่อไปคือไอ้อาร์มรอจังหวะมันก่อนจังหวะเผลอ
นี่ ขอตีแมว
สักวันหนึ่งอะ
ขอตีแมวก่อน คติไม่เอาหน่อยเก็บเก็บไปนี่กัน ทำ damage หน่อยจะได้จะได้ของรางวัลด้วย
สักวันหนึ่งนะไอ้เหี้ยมันยังมีความหวังที่มันจะเล่นกูทุกวันนะ
เออจ้อง
ไอ้
โอ้ยกูโดนรถชนไอ้ยา
จะเล่น เออสมน้ำหน้า
สมหน้าไอ้ควาย
เราซ้ำเลย <laughs> เราซ้ำเลย
ด่ากูไอ้สดี
มึงทำคนอื่น
สมน้ำหน้าเลย
มึงทำคนอื่นไม่เยอะไอ้เหี้ยมึงโดนบ้างเลย
เออหนมหน้าไปเยอะไงเรียบร้อยเลยเป็นไงสภาพ
เนี่ยควาย สมหน้าพี่
ไอ้เหี้ยอะไร
หนมหน้าคนเยอะ
กูไม่ตายเว้ย กูไม่ตาย
เฮ้ยไอ้ข้างไอ้ข้างหลังนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะหน้ากูเป็นบ้ากูหนีดีกว่า
ไม่ตาย ไม่ตาย
หนีดีกว่า
สวีทฮาร์ทคืออะไรวะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
อะไรวะนั่นน่ะ
นมนะ น้องน้องพี่ขอหน่อยดิน้อง
เชี่ยเลย
โอ้ยไอ้นี่นะตันนะมาตตันอ้าวไปได้อีกแล้ว
อ้า พี่ไปเปิดบทเราของพี่ก็สู้กับหนีหนีจากไอ้หนีก็ตันก็ไม่ได้หรอกพี่ผมบอกเลย
แต่กูให้ มี
ยังไงพี่ก็โดนตันอยู่ดี
อย่างที่มึง
ไอ้ดัมมี่มาตันนะมาตัน ไปไหนแล้ววะ
อย่างฮานี่ นี่ไงมันใช่ฟาร์มเวลต่อ
โอ้ยมันใช้ได้รัวจังวะ
ไอ้นี่ก็ตันไงพี่มันมันใช้ได้บ่อยมากนะ ใช้ได้บ่อยมาก
มันกูดาวกี่วิวะเนี่ย
อืมไม่บอกชวนให้งง
อ้าวไม่บอกเหรอได
เพราะเพราะผมจำไม่ได้ไงแล้วก็เอ้ยไม่จบละเขาพิมพ์มาจากดำแก
้
ตาสีน้
ได้
ำจบ
ได้ดิน้อง
จบแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปละโชคดีฮะ
เย้น้องฝันดี
ไม่ตายอะสุดท้ายทุกโดนหนมหน้าจะได้เวรกรรม <laughs> หงุดหงิดว่ะ
<laughs>
ให้ตายอ่ะพลาด
ฟาดเป็นไงฟาดทายพี่เอง
เอ้ย ที่ตอนแรกก็โอ้ยคงจะเอ้ยมีอะไรดีๆเปล่าหรือหรือมีอะไรเปล่าหลบหน้าเรียบร้อย <laughs> ให้ตาย มาละ